สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องชวน ทำ กิน กับแม่ต่าย อากาศฮ้อนๆ แบบอี้ จะปาเปื้อนๆ มาตำมะม่วงกั๋นนะเจ้า ก่อนอื่นแม่ต่ายขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไป และก็ก๋านแจ้งเตือนในก๋านทำเมนูต่อๆ ไป หื้อกับช่องชวน ทำ กิน กับแม่ต่ายตวยนะเจ้า สูตรตำมะม่วง สูตรนี้ก็ตำง่ายๆ นะเจ้า ใผๆ ก็ทำได้ ก่อนตี้เฮาจะมาเริ่มทำ เฮาก็มาเตรียมส่วนผสมและก็เครื่องปรุงกั๋นก่อนนะเจ้า โดยก่อนอื่นเฮาก็เอาพริกแห้งมาคั่วหื้อหอม เฮาจะใจ๊พริกแห้ง 7-8 เม็ด หรือถ้าใผชอบเผ็ดก็สามารถตี้จะเพิ่มได้นะเจ้า สูตรตี้แม่ต่ายทำอยู่นี่ก็คือ เฮาจะใจ๊บะม่วงสองแก่นนะเจ้า หรือว่าหนักประมาณสักเกิ่งกิโล เอามาล้างแล้วก็ปอกเปลือก เสร็จแล้วเฮาก็เอามีดมาสับนะเจ้า หรือว่าจะเอาตี้ขูดบะเขือเตศมาขูดก็ได้นะเจ้า ปอเฮาสับมะม่วงเสร็จแล้ว เฮาก็เอาพักไว้ก่อน แล้วเฮาก็มาเริ่มตำมะม่วงกั๋นเลยนะเจ้า โดยก๋านเอาหอมเตียม 6-7 กีบมาตำก่อน แล้วก็เอาพริกตี้เฮาคั่วไว้ลงไปตำพร้อมกั๋น ตำบ่ต้องละเอียดนักนะเจ้า และหลังจากหั้นเฮาก็เอากะปิ 1 ช้อนโต๊ะลงไปตำแหมกำนึ่ง ตำหื้อเข้ากั๋น ต่อไปก็เอาน้ำตาลอ้อยลงไป 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 1 ทัพพีตี้เฮาตำนะเจ้า แล้วก็เอาน้ำฮ้าใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ตำคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น แล้วก็เอามะม่วงตี้เฮาสับไว้ลงไปตำ เสร็จแล้วเฮาก็ตำคลุกเคล้าเส้นกับส่วนผสมหื้อเข้ากั๋น แล้วเฮาก็จะมาปรุงรสชาติกั๋นแหมกำนึ่งนะเจ้า โดยก๋านเอาน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าส่วนผสมหรือหื้อน้ำตาลละลาย แล้วก็เพิ่มรสชาติโดยก๋านเอาน้ำป๋าใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เพิ่มความนัวโดยก๋านเอาป๋าป่นใส่ไปแหมจ๊อนเกิ่ง เสร็จแล้วเฮาก็มาชิมรสชาติ ในขั้นตอนนี้เปื้อนๆ สามารถตี้จะเติมแต่งรสชาติต๋ามตี้เปื้อนๆ ชอบกั๋นได้นั่นแหละเจ้า จิมรสชาติตำมะม่วงได้ตี้ดีแล้ว ก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็เอามากิ๋นแอมกับผักละ หอมแดง ผักแค แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้ ก็คือแคบหมูกรอบๆ นะเจ้า กิ๋นกับขนมเส้นหรือข้าวนึ่งก็ลำแต๊ๆ เจ้า หรือว่าเฮาจะเอาเป๋นกับแกล้มแลงนี้ก็ลำบ่แป๊กั๋นเจ้า เมนูตำมะม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟได้เลยเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้แจ้งเตือนในก๋านทำคลิปเมนูต่อไป สำหรับวันนี้ช่องชวน ทำ กิน กับแม่ต่ายต้องขอตั๋วลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่ในคลิปเมนูต่อไป สวัสดีเจ้า